ลูกชาย พ่อครับ ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ พ่อ แน่นอน โอเค คุณจะถามอะไร ลูกชาย พ่อครับ ชั่วโมงหนึ่งคุณทำเงินได้เท่าไหร่ พ่อ ไม่ใช่เรื่องของคุณ ทำไมคุณถึงถามอะไรแบบนี้ เด็ก ฉันแค่อยากจะรู้ โปรดบอกฉัน พ่อทำเงินได้เท่าไหร่ใน1 ชั่วโมง พ่อ ถ้าลูกต้องรู้พ่อจะเล่าให้ฟังใน1 ชั่วโมง พ่อมีรายได้100 บาทลูก โอ้ ทำหน้าเศร้าและก้มศีรษะ ลูก พ่อขอยืมเงิน50 บาทได้ไหม พ่อของเขาโกรธมากพ่อ ถ้าเป็นเพราะฉันอยากยืมเงินจากพ่อ ไปซื้อของเล่นห่วยๆ หรือเรื่องไร้สาระอื่นๆ เช่นนั้นลูกของคุณควรกลับไปที่ห้องของเขาและเข้านอน ทำไมลูกของคุณถึงเห็นแก่ตัว พ่อทำงานหนักทุกวันเลี้ยงลูกให้มีบุคลิกแบบนี้ เด็กน้อยก็เงียบไป และค่อยๆเดินขึ้นไปบนห้องของเขาแล้วปิดประตู พ่อนั่งลงอย่างโกรธเคือง ฉันกลับมานึกถึงคำถามของลูกชายฉัน เขากล้าดียังไงมาถามเราแบบนั้น ผ่านไป1 ชั่วโมง อารมณ์ของพ่อเริ่มสงบลงและเริ่มคิดว่าบางทีเขาอาจจะอยากได้ของมูลค่า50 บาทจริงๆ และความจริงก็คือเขาไม่เคยขอหรือขอเงินมาก่อนเลย พ่อจึงตัดสินใจเดินขึ้นไปที่ห้องนอนของลูก พ่อ ยังไม่นอนเหรอ ลูก ไม่ครับ พ่อผมยังไม่หลับเลยพ่อ ฉันคิดถึงคุณจริงๆ บางทีคุณอาจทำงานจนเหนื่อยเกินไป ที่จะพูดอย่างจริงจังกับลูกของฉัน นี่คือเงิน50 บาทที่คุณยืมมาจากพ่อรับมัน ชายหนุ่มยิ้มอย่างมีความสุข ลุกขึ้นอย่างรวดเร็วหยิบธนบัตรที่ยับยู่ยี่จำนวนหนึ่งออกมา และมีเหรียญเล็กๆออกมาจากใต้หมอน เขานั่งนับช้าๆ จากนั้นเขาก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองพ่อของเขา ขณะเดียวกันพ่อก็โกรธอีกครั้ง เพราะเห็นลูกชายซ่อนเงินไว้ใต้หมอน พ่อ เงินเยอะขนาดนี้จะเอาไปทำอะไร เวลามีลูกเยอะ พ่อถามเริ่มโกรธ ลูก เพราะว่าผมมีไม่พอครับ พ่อ แต่ตอนนี้ฉันมีทุกอย่างแล้ว พ่อนี่100 บาท ฉันขอซื้อเวลาทำงานให้คุณ1 ชั่วโมง พ่อคะพรุ่งนี้เย็นพ่อกลับบ้านมาหาฉันเร็วๆนะ ได้โปรด ฉันแค่อยากกินข้าวเย็นกับคุณ พ่อหยุดครู่หนึ่งเพราะอาการเจ็บหน้าอก รู้สึกเหมือนหัวใจของเขากำลังจะแตกสลาย พ่อรีบคุกเข่าลง เธอกอดลูกชายของเธอทั้งน้ำตาพร้อมทั้งขอให้ลูกชายสุดที่รักยกโทษให้เขาด้วย นี่เป็นเพียงเรื่องสั้น ฉันอยากจะเตือนคุณให้คิดเราไม่ควรปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างไร้ความหมาย พรุ่งนี้ถ้าคุณเสียชีวิตในที่ทำงานของคุณ คุณสามารถหาคนทำงานได้อย่างง่ายดายในช่วงเวลาของคุณ แต่สำหรับครอบครัวและคนที่คุณรัก ไม่มีใครสามารถทดแทนเวลาที่สูญเสียไปให้คุณได้ อย่าลืมใช้เวลากับครอบครัวและคนที่คุณรัก พวกเขาอาจจะรอคุณอยู่